สำบายดีพี่น้องทีมงาน เฮาเข้ามาหมดไป คือมิดแท้ เป็นผู้ใดมายืนเด็กน้อยลูกเต้าผู้ใดมายืนที่ลี่อยู่นี่ผู้เดียวหมู่ไปไสซะหมดละ ฮะ
ไปไสบุครับ
ว่าท่านมาติ
ครับ
ท่านได้เข้ามา
แม่น
แต่เหย้ามาก่อนหมู่
เออ
นางหยุดเล่นอยู่นี่ล่ะละ
แม่นครับ
เฮ้ยหยุด เฮ้ย หยุด มาถามข่าวดูดิ <laughs> เฮ้ยได้เมียบ้านจักเที่ยบ่ล่ะ
บ่ครับ ตั้งแต่เปิดวง ช่วงกับช่วงที่ไปเล่นอยู่ยโสจั่งได้ จั่งได้กลับ
แต่เปิดวง
แม่น กับมื้อไปเล่นอยู่ยโสจั่งได้กลับ มื้อ มื้อลอยกระทงแหมครับ
ใกล้ติฮึเพิ่นมารับ
แม่นใกล้ ใกล้สิบห้าโลหนึ่ง
อืม
สิบสามโลนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ
เพิ่นมารับติฮึไปขี่รถแอดมินไปส่ง
ไปไป แอดมินไปส่งครับ
อ๋อ ยาวอยู่บ้านใดเกาะ
ยโสครับ
ยโสบ้านอิหยัง
บ้านดอนกะยอม
ย้อนดอนกะยอม เอาให้แม่ถามคักๆซะเถอะ
เอาเลยครับ เอาเลยครับ
ไปจั่งใดมาจั่งใดคือได้มานำอัน ไอ้เงาะ
แต่ก่อนเคยเฮ็ดงาน แบบว่าเคยเฮ็ดงานมาแล้ว เคยเฮ็ดงานแบบเคยเฮ็ด เฮ็ดงานโรงงานมาแต่ก่อน
อืม
นะ ก็เลยแบบว่า เฮ็ด เฮ็ดมาโดนแล้วอยาก ก็เลยอยากเปลี่ยนประสบการณ์ลองเบิ่ง
อืม
แม่น เออ
บัดนี้จั่งใดคือได้พ้อกันกับเงาะ
ตอนนั้นเพิ่นไปเล่นอยู่ยโสครับ เล่น
เรียนอยู่ยโส
แม่นอยู่บ้านทุ่งนาโอกแหม
อืม
บ้านทุ่งนาโอกก็เลย แต่ว่า เคยคุย เคยคุยกับบอสหลายเทื่อแล้วแบบโดนจน
ทักเข้ามาติ
แม่นครับ ตั้งแต่เพิ่น ยังไม่มีโควิดพู้น
อืม
แม่นครับ เคยคุย
ทักเข้ามา หาบอสแต่เพิ่นเพิ่นได้รับบ่ได้รับสายหรือว่าอันนี้เราบ่ตอบเราบ่
รับ รับอยู่ครับ
อืม
แต่ว่าเพิ่น อัน แต่ว่าก็ เพิ่นน่ะมันก็ เพิ่นก็รับ รับทราบเร็วอยู่ แต่ว่ามื้อตอนนั้นน่ะ เพราะว่าเราต้อง ผู้ปกครองเราก็บ่อยากให้มาพร้อมเนาะตอนนั้น แม่นทัน ทันได้มามื้อนั้นก็หลาย ทันได้มาตอนนั้นก็ อยู่ประมาณสองสามปีอะ
อืมคันคันคันช่วงที่ที่ยาวทักเข้ามาหาบอสนั่นแม่นบ่คันได้เข้ามาตอนนั้นแม่นบ่
แม่น แม่นครับ ก่อนยังไม่ ก่อนยังไม่มีโควิด
อืม
แต่ว่าผู้ปกครองเพิ่นก็เป็นห่วง
ก็ย้านเราเอาตัวบ่รอดเนาะก็เราก็
แม่นครับ
เราก็
คือจั่ง คือจั่ง คือจั่งมา คือจั่งมาแต่กี้เพิ่นก็ โอ้ ถ้าสิได้มาก็สองเดือนพู้นแหล้ว
อืม
แม่น คุยกับเพิ่น ก็ เพิ่นก็คุยกับเพิ่นให้ไปซะจั่งซี้แล้วก็ค่อยค่อย
เออให้ให้ให้ผมไปเบิ่ง
อือ
ซะว่าติ
แม่น
หาผมไปได้ก็สินั่นว่าติ
ก็สองเดือนกว่าก็ก็ ครับ ก็สองเดือนกว่าคือกัน กว่าสิได้มา
เออ
สองเดือนสามเดือนครับ
มาหา มาหาอ้ายเงาะ อ้ายเงาะเลย เลย เลยพามาหาบอสติ
มื้อแม่นตอน
ตอนนั้น
ตอนเล่นอยู่ร้อยเอ็ด
มาหาเออ
ตอนนั้นเล่นอยู่ร้อยเอ็ด ตอนนั้นเล่นอยู่ร้อยเอ็ด ไอ้ มื้อ มื้อพี่เวียง วีระมนมาไหมครับ
อืม ๆ
แม่น เงาะไปรับอยู่ร้อยเอ็ด ก็เลยได้มากับนั่นเลย ก็เลยยาวมาเลยบัด แม่น บอส บ่ได้บอส
บอสเพิ่นก็ว่ามาโลดติ
แม่น ถ้า ถ้าแม่นตอนนั้นเล่นอยู่บ้านเจ้าของน่ะ เพิ่นให้ เพิ่นตกลงมาคือ คือเรียบร้อยก็มาเลยแหล้ว
<chuckles>
ตอนนั้น เพิ่นก็
เออ
เพิ่นก็คือว่าล่ะเพิ่นเป็นห่วง
อืมเพิ่นเป็นห่วง
แม่น
ย้านเราเอาตัวบ่รอด
ครับ ก็เลยอยากเปลี่ยน
คันสิเว้าเราก็บ่แข็งแรงคือ คือผู้อื่นเนาะ
แม่น เพิ่นก็เป็นห่วงแบบ
เพิ่นก็เป็นห่วงพ่อแม่
แม่นเพิ่นก็เป็นห่วงแบบว่าย้านไปมายากหรือว่า
เออ ไปมายากเราเอาตัวบ่รอด
แม่น ครับ เออ
ย้านเป็นภาระผู้อื่นล่ะไปพ่อแม่เนาะ
แม่นแม่น เพิ่นก็คิดจั่งซั้นล่ะครับ
พ่อแม่เพิ่นก็คิดนำคือว่าหั้นล่ะ
แม่นครับ
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก แข็งแรงอยู่ เอาตัวรอดได้อยู่
ครับ บ่ เพิ่นก็เลยว่าแบบ คือ คือ คือตอนนั้นอยากมาอีหลีเลย ตอนนั้นอยากมาอีหลี
เออ อยากมาคักแม่นบ่
แม่นแบบคักคักเลยอะ มื้อใดเพิ่น เพิ่นไปเล่นอยู่ ไอ้ บรรทัด ไอ้ หลายปีแล้วล่ะ อยู่ อยู่บ้านตาดทองแหมครับ
เออ
หลายปีแล้ว ผม ผม ผมก็ไปหา ผมก็ไป
อืม
เอารถ เอารถลุงไปอะ เหมาเอารถลุงไปแม่นก็ไป
อืม
แต่ไป ไป พอ พอไปแล้วไปฮอดหน้างานแล้วผมบ่กล้าย่างเข้ามาทางหลังเลย
อยากอายติ
แม่นผมบ่กล้าเนาะ แบบว่า
บ่กล้าว่าติ เราก็จั่งซี้
แม่น
เราก็เลยบ่กล้าว่าย้านเพิ่นบ่รับ
แม่น
ย้านเพิ่นบ่
แม่นแบบ
เอาจั่งซี้
บ่กล้าแบบ กล้าย่างมาแบบคือจั่งคนเหลียวเบิ่งแบบงงงงจั่งซี้แหม
อยากอายเพิ่นบ่
เออ แม่นคล้ายคล้ายว่า
เออ
เอ้า ผู้ใดมาคือ คือมาแบบจั่งซี้นะ
เออ
แม่น ก็ตอนนั้นผมก็เลยโทร
มาแบบใดน้อว่าติ
แม่นผมก็ว่า
ความคิดเราซื่อซื่อดอกเนาะ
แม่นความคิดเรา เออ
แต่อีหลีเพิ่นก็เบิ่งซื่อซื่อดอก เพิ่นเหลียวเบิ่งซื่อซื่อเพิ่นบ่ได้ว่าหยังดอก
แม่นแม่น แม่นครับ
จั่งแม่ก็ดาย
มื้อนั้นก็เลยไป ตอนเพิ่นไปเล่นอยู่ยโสอยู่บ้านทุ่งนางโอก ตีสองกว่ากว่าแล้ว ผมย่างไปหลังเวที ช่วงไอ้เพิ่นปล่อยเพลงไอ้รักน้องให้ส่างเมาแหมครับ
อืม
แม่น เพิ่นกำลังเล่นคอนเทนต์อิหยังนี่ล่ะ ผมก็เลยไปชมพอดี ก็เลยได้เล่นนำเพิ่นอยู่ รักน้องให้ส่างเมา
อืม
ก็เลยเล่นนำเพิ่นอยู่ เพิ่นก็ว่าอยู่ว่าอยากมาอยู่นำบอสบ่ อยากมาอยู่กับพ่อบ่
เออ
ผมก็ว่า ผมก็ตอบบ่คิดเลยล่ะ อยากมาครับ
เออ
เพราะว่าตอนนั้นมันอยากมาอีหลี
ของของเราก็อยากมาอยู่แล้วว่าติ
แม่น คือมันขึ้นอยู่กับผู้ปกครองนำอะครับ ครับ ผมก็ ผมก็ตอบแบบบ่คิดเลยล่ะ อยากมาครับ
อ๋อ อยากมาก็ตอบเลยแหล้ว บ่ถามแล้วพ่อกับแม่ว่าติ บ่ถามอีกแล้วว่าติ
แม่น แม่นครับ ก็เลยได้มา สองเดือนกว่ากว่าประมาณนี้ล่ะ จั่งได้มา
เออ
แม่น ที่แรกว่าสิลักมาพร้อมครับ
<laughs>
อยากมาอีหลีครับ
สิลักมาว่าติ
แม่น
บ่ให้มาก็สิลักไปแล้วว่าติ
แม่น คือ คือคนอยากมาแบบอยากเปลี่ยนประสบการณ์ครับ
<laughs> เออ เออ จั่งใดก็ให้ผมไปก่อนซะเถาะว่าติ
อาก็ เขาก็ว่าถ้ากลับถ้าถ้า
อยากไปว่าติ
ถ้า ถ้าไปบ่ได้ สมมุติว่าถ้าบ่ บ่ได้เราก็กลับไปหม้องเก่าได้
อืม
แม่น เขาเจ้าก็รับคือเก่า
เคย เคยได้ไปไสบ่ จั่งหมอลำคณะอื่นเราเคยได้ไปนำบ่
อือ คณะแรกครับ
บ่เคยไปไสจักเที่ย
แม่นครับ คณะแรก
นี่สาวน้อยคณะแรก
แม่น
แล้วก็บ่เคยเป็นตลกมาก่อนแม่นบ่
บ่ครับ ส่วนมากก็มีแต่เล่นอยู่ กิจกรรมอยู่นำโรงงาน ไปแต่งตลกแต่งหยังจั่งซี้ล่ะ
อืม
แบบปีใหม่สงกรานต์จั่งซี้เขาเจ้าก็แบบมีกิจกรรมเล็กเล็กน้อยน้อย แต่งตลกเป็นจั่งซี้แหมครับ
อืม อืม
นั่นล่ะ มีส่ำนั้นล่ะ แต่ว่าไป เคยไปคณะอื่นบ่ บ่เคยไป มีคณะแรกนี่ล่ะผมมา
อืม เพราะว่าก่อน
คณะแรก
ก่อนเราสิ อั่น มานี่ก็ ก็ไปเฮ็ดงานโรงงานว่าติ
แม่นครับ
ไปเฮ็ดงานโรงงานจักปีเกาะ ได้ยินแต่พ่อยุทธถามยาวแต่ว่าแม่ก็บ่ได้เคยถามส่วนตัวจักเที่ยเนาะ
เก้าปี ครับ เก้าปี
ป๊าด
เก้าปี เต็มเต็มเลยล่ะ
เก้าปีพะนะ
ครับพ่อ
ครับผม
ไปเฮ็ดงานอยู่โรงงานเก้าปี
เก้าปี ก็เลยอยากเปลี่ยนประสบการณ์
ไป ที่แรกเราไปเฮ็ดอันนี้แม่ถามซื่อดอกแม่ก็อยากรู้จักคือว่าก็ห่าพี่น้องเพิ่นก็อยากรู้จักเนาะ
ครับ แม่น แม่นครับ
ไปเฮ็ดงานโรงงานเราคิดบ่ว่าเพิ่นสิเอารับเราบ่
เพราะว่า คือตอนนั้นเพิ่นเปิดรับเลย
เป็น มันเป็นระบบโรงงาน
ติ
แม่น แบบต้อง
ทุกโรงงานต้องรับคน
ใช่
คน คนพิการ
ใช่
อ๋อ
แม่น
บ่รู้จักเนาะ แม่ก็บ่รู้จัก
เพื่อหยังเพื่อมันก็เป็นการลดหย่อนภาษีลดหยังจั่งซี้เดะเนาะ
แม่นครับ ลดหย่อนภาษี
ทุกโรงงานต้องมีเดะ แม้กระทั่ง
แม่น
อำเภอ
อืม
อำเภอเป็น
อำเภออบต. จั่งซี้ก็ต้อง ต้องมีพนักงานอยู่นำเดะ
แม่นครับ
อบต. เราก็มี
อืม
ไก่มิตรได้อยู่นั่นเดะ มิตรพิการนั่นเดะ ก็อยู่อำเภอกับพ่อใหญ่อั่น
ก็อันอันนี้ก็ อันนี้คือข้อยบ่เข้าใจหยังว่าติ ที่เขาเห็นเขาเจ้า อั่น ที่ว่าพิการแล้วก็เฮ็ด คิดว่าเขาเจ้าสอบได้หรือว่าจั่งใดนี่คิดว่าซื่อซื่อเดะ
บ่ สอบได้ก็แม่น แต่ว่ามันมีโควตา
อยู่อยู่ อยู่อยู่นำ
แม่น
อั่น อั่น จั่งอบต.
อยู่อำเภอแม่น
อิหยังเราจั่งซี้แม่น
มันมี มันมี มันมีงบ งบต้องจ้าง
ครับ อันนี้
แต่ว่าก็สอบได้ก็แม่น เพราะว่าคนพิการมันมีซุบ้านเนาะ คันสิเว้าก็ได้
อืม
แม่นแม่น
ก็ต้องเอาเอาความสามารถคือเก่าแม่นบ่
ซุบ้านก็
อืม
จั่งอ้ายยาวได้
บัด
ได้ ได้ก็ไปสมัครก็ไปสอบคือกันบ่แม่นติ
บ่ บ่ได้สอบเดะครับ คือเพิ่นเปิดรับก็ ก็ไปเลยครับ
ไปเพิ่นก็รับเลย
แม่น
จักคนอยู่นำกัน
คือ ต เพิ่นขั้นต่ำเพิ่นเนาะ เพิ่น เพิ่นอยากได้จัก
บ่ อัน อันที่ ที่ ที่พิการบ่ได้เป็นแบบเราดอก แต่ว่าเพิ่นก็มีพิการตาพิการหูจั่งซี้
แม่นแต่ว่า
อยู่นำกันจักคน
อยู่นำกันจักคนบ่ ก็หลายคนอยู่ครับ คือ คือ คือกำหนดเพิ่นเปิดแบบว่าอย่าต่ำกว่าสิบคนจั่งซี้แหมครับ
อืม มีกำหนดโรงงานหนึ่งสมมุติว่าเขาให้เราไม่ต่ำกว่าสิบคนนี่ก็ต้องเอาสิบคนขึ้น
แม่น ใช่เยอะกว่านั้นใช่
อืม
สิบอัป
บัดนี้ให้แม่ถามแหน่บัดนี้
ครับผม
เพิ่นให้เงินเดือนเราจั่งใด เรา
เพิ่นก็ให้เราเป็นวิกคือกันครับ
เฮ็ด
เป็นวิก
วีกละจักบาท
คือคือ
ได้ส่ำ
ถ้า
คือคนดีนี่ติ
ถ้ามี แม่นปกติคือ
ค่าแรง
ได้
ค่าแรงปกติเลยครับ
ได้ส่ำกันปกติกับผู้เพิ่นอันนี้กว่าเรา
แม่น
แข็งแรงกว่าเราแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ ถ้ามีโอเราก็ได้เป็นหมื่นคือกันครับ
อืม
ครับ อายุ
เพิ่นก็เพิ่นก็ยุติธรรมอยู่เดะล่ะเนาะคันสิเว้าไปเพิ่นบ่
แม่น แต่ว่า
มันเป็น
แบ่งแยกแหม
แม่น
มันเป็นนโยบายของรัฐบาล
นนโยบายอยู่แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคันสิเว้าเราก็เฮ็ดบ่ได้เท่าผู้ผู้ผู้
แต่ว่าก็เป็นหน้าที่ของอันนี้เดะ
ปกติจ้ะเดะ ก็ยังว่านั่นล่ะ
มันก็เป็นหน้าที่ของผู้พิการคือกัน
แต่ว่าเขาเจ้าก็นี่อยู่เดะ
จั่ง จั่งอ้ายมิตรอยู่ อบต. เราจั่งซี้ก็ เลาก็เก่งคอมพิวเตอร์เนาะ
ครับ
เลาพิการอยู่แต่ว่าเลา เลานั่งเฮ็ดคอมพิวเตอร์
ครับ
ระบบคอมพิวเตอร์ จ่ายงาน จ่าย อั่น เอ่อ ในห้อง สมมุติว่างานผู้นี้สิ สิเฮ็ดเอกสารอยู่ห้องคลังจั่งซี้
ครับ
ก็ต้องให้เลาเป็นผู้ปล่อย
อืม
อั่น เน็ตปล่อยหยังให้
แม่น ๆ
ป๊าดเพิ่นไปเฮ็ดงานโรงงานแต่แม่ติ่งเกิดมาแม่บ่ทันได้ไปไสเดะ
ครับ
ล่ะ
มาแต่นี่ครับ
ยาว แม่มานี่เลย ออกปหกแม่ก็บ่ได้เรียนต่อเดะ
ยาวเลยแม่นบ่ครับ ครับ
มา มานำหมอลำเลย มาเป็นแดนเซอร์
ครับ
อยู่นำสาวน้อยบ่ได้ไปไส
เป็นสาวแดนเซอร์ ก็อยู่วงเดียว
อืม อยู่วงเดียวเลยบ่ได้ไปไสจนว่าเฒ่าปานนี้
ซอยบ่ริมบึงนี่
โอ้
<laughs>
อันนั้นอย่าว่าเถาะไปจ๊อบซื่อๆดอก งานสาวน้อยบ่มีเราก็ไปนำคณะอื่นไป
ซอยบ่ริมบึง
เป็นวงดนตอกดนตรีไปเต้นแหน่ซื่อ
เอาทีมงานเจ้าไปไสหมดนี่หยัง
อยู่ไปหาไลฟ์สดครับ
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า
ไลฟ์สดแบบ ปิดแบบขายบัตรพร้อมไหมครับ
สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
ไปขายบัตรครับ ขายบัตรกลุ่มปิดไหมครับ
ไปบัด อยู่ไส